สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเกม Honkai Star Rail ที่เปิดมาแล้วตั้งแต่ตอนไหนนะใช่ช่วงเมษาเนาะ ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะครับในทั้งเรื่องทั้งตัวละครอะไรต่างๆ เพราะงั้นวันนี้เราจะทำคลิปส่งท้ายปีด้วยการจัด 6 อันดับตัวละครที่ควรจะมีติด ID ประจำ patch 1.0 ถึง 1.6 นี้แล้วครับ ซึ่งเราจะอิงทั้งความง่ายอรรถประโยชน์ก็เล่นได้หลายทีมได้มาปุ๊บก็คือคุณภาพชีวิตพัฒนาขึ้น ดูซิว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากหนึ่งในนักล่าสเตลลอนที่ว่ากันตามตรงคือน้องหน้าแกงมากฮะ บอกกันเลยว่าอีเวนต์ตอน patch 1.1 นี่คือ เราก็แกงน้องไปโหดอยู่นะฮะ แถมโดนแบน ID ตั้ง 76 ID จากน้องเฮอร์ตาด้วยนะฮะ ซึ่งตัวแรกนั่นก็คือ Sliver Wolf นั่นเอง หลักๆที่เราต้องการแบบน้องที่แบบผมให้อยู่ tier อันดับนี้ก็คือ ง่ายๆเลยคือน้องเป็นตัวละครที่แปะธาตุอะไรก็ได้ใส่หัวมอนศัตรูนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเล่นทำทีมแบบ four mono แล้วทีม mono แบบหลายๆทีมแบบหลายๆธาตุนะแล้วแบบเจอมอนที่แบบหัวไม่ตรงกับตัวแบบธาตุนะก็ไม่ต้องมีปัญหาเพราะว่าเราสามารถเอาน้องแบบไปแปะธาตุได้นะครับ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นตัวละครที่ใครไม่อยาก แบบเจอแบบพวกตัวละครที่หัวไม่ตรงธาตุกับตัว damage หลักเราสามารถไปแปะได้เลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น้องแปะ debuff ได้โหดมากแบบว่ากันตามตรงคือโอ้โหแบบผมเห็นแล้วแบบก็เอาเรื่องอยู่นะแบบแต่เสียดายว่า ID ผมมันไม่มีนะฮะก็เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบผมว่าลองมาไม่ได้โหดเยอะขนาดนั้นนะก็นอกจากที่น้องมีความสามารถในการแปะธาตุที่เป็นจุดเด่นแล้วน้องยังมีการแปะ debuff อีกนะฮะซึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนสุ่มน้องเลยก็คือ โบเนียเฟสน่ารักครับอันนี้ผมพูดจริงนะ โบเนียเฟสน่ารักมากเลยฮะตั้งแต่จักรวาล Honkai 3ละซึ่งผมบอกเลยว่าสิ่งเนี้ยผมจะสุ่มมาแต่นั่นแหละผมต้องเก็บให้ Luocha ก่อนฮะใน patch นั้นแย่เลย ตัวละครสุดหล่อเท่มีความแค้นกับตัวละครตัวหนึ่ง ทำให้ตั้นเหิงเป็น PTSD แถมที่สำคัญใน 5 คนมี 3 คนที่ต้องใช้ หมายถึงใต้นั่นเหรอเปล่าหรอก หมายถึงจ่ายเงินค่ากินหมูกระทะต่างหากล่ะ ถุยไม่ใช่ละฮะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวละครอันดับที่ผมยกให้เป็นตัวละครที่ควรมีนะก็คือตัวละครอย่างเบสนั่นเองครับ เบสเป็นตัวละครผ่าทำลายล้างที่ผมยกให้เป็นตัวละครที่ดีที่สุดด้านความใช้งานง่ายแล้วก็เป็นสาธารณประโยชน์นะซึ่งเป็นตัวละครที่ถึง damage จะไม่ได้แรงเท่าตั้นเหิงมังกรหรือว่าจะเป็นจิงหลิวก็ตาม แต่ตัวละครเบสนั้นเป็นตัวละครที่ทั้งถึกแล้วก็พอมี damage ที่สามารถแบกได้ทุก content เลยนะครับแถมยังมีการกินแต้มที่น้อยมากๆนะครับเทียบกับตั้นเหิงมังกรที่กินทีเดียว3แต้มแบบต่อ turn แต่ตัดมาที่เบสนี่คือกินแค่1แต้มต่อ3 turn นะครับซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหง่ายอะสุดๆซึ่งนั่นแหละผมเลยยกให้เลยว่าเป็นตัวละครที่แบบเก่งมากๆเป็น DPS ที่เล่นได้ทั้งหลายทีมทั้งจะเป็นทีม hyper carry หรือว่าทีม2 damage หรือว่าจะเป็นตัวแกเองที่เล่นคู่กับ Luocha และสามารถไปลงซิมมันแรงได้นะครับนี่เรื่องจริงนะผมเคยเห็นคนเข้าไปลงอยู่นะซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะเล่นตัว damage ตัวอะไรก็สามารถเล่นตัวพี่เบสได้นะซึ่งเป็นตัวละครที่โหเก่งขนาดนี้ไม่สมก็ไม่ได้ละแถมหล่อด้วยนะฮะ ใช่เด่นหล่อเขาหล่อมากละครสุด ในเซียนโจแห่งนี้ได้มีผีวิญญาณร้ายที่ถูกเรียกนามว่าเฮลิโอบีแฝงตัวอยู่ ซึ่งบางตัวละครอาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ไปบ้าง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะเราได้มีท่านผู้พิพากษาแห่ง Ten Lord Commission แล้วก็พรีหางคอยปกป้องเซียนโจนี้อยู่นะครับ ทั้งสองคนช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
こんにちは。
ตัวละครนั้นก็คือ Huohuo นั่นเองครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมเกือบจะให้เทียบเท่ากับอันดับต่อไปแล้วนะแต่ว่าไม่ได้จริงๆฮะเพราะว่า list นี้ผมให้อิงตามความง่ายด้วยแต่อันดับต่อไปถ้าคนเห็นก็จะเข้าใจเองว่ามันง่ายนะฮะซึ่งตัวละครในอันดับนี้เป็นตัวละครที่บอกได้ตรงๆว่าเก่งมาก เป็นตัวผ่านเฟื่องฟูที่ heal ได้ทีเดียวต้อง3ตัวแล้วก็ไม่ได้ heal น้อยๆนะฮะยัง heal แบบเยอะด้วย แล้วก็น้องเป็นตัวละครที่เวลาล้างสถานะเป็นตัวละครที่ล้างสถานะได้โหดมากเวลาศัตรูที่แบบแปะ debuff นี่เป็นตัวละครที่ล้างได้แบบทุกอย่างเลยฮะเวลาถึง turn ตัวละครเพื่อนเราคนนั้นเองนะแล้วก็น้องก็สามารถ heal นอก turn ได้แบบบ่อยด้วยถึงน้องจะไม่ได้เป็นตัวละครที่ heal เฉยๆแต่น้องสามารถ heal อัตโนมัติให้กับตัวละครที่ไม่ได้อยู่ใน turn ของตัวเองได้แรงแบบพอจะอยู่แบบให้เพื่อนคนนั้นแบบไม่ตายได้นะครับแล้วก็น้องสามารถเติมพลังงาน ulti ให้ทั้งทีมได้นั่นแหละครับถึงไม่ได้เติมเยอะเท่าทิงหยุนแต่ว่าเป็นตัวละครที่เติมแบบดีกว่าไม่มีอ่ะที่สำคัญที่ผมยกให้น้องอยู่อันดับนี้ก็คือน้องสามารถเล่นได้ทุกทีมเลยนะครับน้องเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากนะครับงั้นถ้าน้อง rerun มาผมแนะนำให้สุ่มเลยนะครับสำหรับตัวน้อง Huohuo เนี่ย เขาเป็นเพียงแค่พ่อค้าที่แบกลงไปมา เขาทำให้ตัวละครที่ชื่อเวลอย่างทำให้เกิดอาการ PTSD ได้ เขาคือยอดชายที่ยังไม่ move on เขาหน้าตาเหมือนตัวละครหนึ่งที่ต่างคนทั้งหลงรักแล้วก็เกลียดภายในคนเดียวกัน และที่สำคัญเขาตัวเหลี่ยมมาก ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงตัวละครอย่าง Luocha นั่นเองครับ ว่าตามตรงถ้า tier list นี้เป็น tier list อวยนี่ผมจะให้ Luocha ขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่นั่นแหละผมไม่เนื่องจากมันผมอวยไม่ได้ ผมก็เลยต้องทำการไว้อยู่อันดับนี้กันนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า Luocha เป็นตัวละครที่ใครไม่ใช่สมองเลยอะแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ คือกด auto ก็เล่นได้ก็คือตัวชาตินี้เหมาะมากนะครับ เป็นตัวละครที่ auto heal ก็ได้ heal ก็แรงแบบแรงล้นอะแบบ heal บ้านไหนแบบ heal แบบโคตรแรงขนาดเนี้ยแบบ แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถลบ buff ศัตรูได้อีกอะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ถ้าเล่นดีๆอะคือเป็นตัวละครที่ไม่กินแต้มเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่อรรถประโยชน์ดีขนาดเนี้ยคือไม่ส่งไม่ได้ละแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตัวละครที่ การ heal เขาอิงตาม ATK นะ ซึ่งทำให้ damage แกก็มีนะ เป็นตัวละครเรียกว่าเป็นเฟื่องฟูที่มี damage นะฮะ แล้วก็ถ้ายิ่งการปลดอินเตอร์ลอนนี้คือ ยิ่งสามารถทำได้หลากหลายทั้งแบบความเป็นผาประสานของ E1 หรือว่าความเป็นอนุรักษ์ของ E2 นะฮะ แล้วไม่ก็เป็นความเป็นผาลบล้างของ E6 นะฮะ ซึ่งมันดีขนาดนี้คือไม่สมไม่ได้แล้วว่าแหมก็ตัวอวยเราอ่านน้อย ATK ตั้ง5,000เลยอ่ะ แหม พูดได้น่าตีมากเลยฮะ นางฟ้าแห่ง Simulate Universe เธอคือหนึ่งในสมาชิกสมาคมอัจฉริยะลำดับที่ 81 เธอวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และสร้างสิ่งมีชีวิตนั้นๆออกมารวมถึงไอ้ด้วงด้วย เธอไม่มีความรักให้กับเราสิ่งมีชีวิตที่เธอสร้างขึ้นมาเลย ว่าเธอไม่เข้าใจคำว่าความรักมันคืออะไร เพราะงั้นแหละ ผมจะเป็นคนสร้างความรักให้กับเธอขึ้นมาไงล่ะ <laughs> เอ๊ะอะไรอ่ะ โอเค พักก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครอย่าง Ruan Mei นั่นเองครับ เป็นตัวละครผ่าประสาน limited ตัวแรกของเกมนี้นะครับ ที่ผมคิดว่าตอนแรกนางเก่งแหละ เก่งนะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่คิดว่าแบบมาจริงมันจะเก่งขนาดนี้นะ ขนาดผมปั้นยังไม่สุดนะแบบคือลองมาแล้วแบบ Ruan Mei เป็นตัวละครที่ buff เพื่อนได้โหดมากเลยนะครับ พวกตัวละครประเภทที่ทำลายล้างอย่างเช่น ตั้นเหิงมังกรจิงหลิวเบดพวกนี้คือหุ้นขึ้นหมดเลยครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถทั้งการ buff ทีม ทั้งเบรกมีเพิ่ม speed และให้ค่าทำลายล้างให้เพื่อนเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงหลังจากเบรกศัตรูได้แล้วยังสามารถหน่วง turn ศัตรูได้อีกนะถ้าถึง turn ศัตรูแล้วก็ผมบอกเป็น trick เลยนะ ถ้าเราใช้สถานะแช่แข็งใส่ศัตรูอะนอกจากศัตรูจะโดนหน่วงจากแช่แข็งแล้ว ถ้าถึง turn ศัตรูอีกรอบ ก็จะโดนหน่วงจากตัว ulti ของ Ruan Mei นะฮะเป็นอะไรที่แบบเก่งมากเลยสามารถผ่านแบบซิมได้สบายแบบมากขึ้นเลยแบบจะเป็นซิมแมลงซิมปัญญาอันใหม่หรือว่าจะเป็นซิมอันเก่าที่เป็นซิมธรรมดาคือเราผ่านได้หมดเลยรวมถึงเล่น AOC เป็นคอนเทนต์ที่ยากมากๆแล้วก็ยังสามารถเล่นผ่านได้นะฮะ ก็มาอันดับที่หนึ่งอันดับสุดท้ายที่ผมยกให้เป็นตัวละครที่ควรมีติด ID เป็นอันดับหนึ่งครับเป็นตัวละครที่ น่ารักตัวเล็กแล้วก็เป็นตัวละครที่ ดูบอบบาง ซึ่งไม่บอบบางเลยเข้าจริงนะน้องเนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่เกลียดด้วงในซิมแมลงแล้วก็ควรมีน้องเลยนะฮะซึ่ง ตัวละครนั้นก็คือตัวละคร Fuxaun นั่นเองนะครับ ซึ่งอรรถประโยชน์ที่ผมให้อันดับหนึ่งของน้องเลยคือ น้องเป็นตัวละครที่ทำให้หลาย ๆ ID สามารถผ่านซิมแมลงได้ครับ ซึ่ง ID ผมไม่มี โอ้ my god ทำไมผมไม่ได้สุ่มน้อง จริงๆก็สุ่มแบบแต่มันหลุด rate อะมันไม่ได้อะโอ้โหเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะ แล้วก็น้องเป็นตัวละครที่ว่าตามตรงคือถึกก็ถึกเลือดแบบไม่ก็ทำ10,000ก็ทำได้อะแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถแชร์ damage กับเพื่อนได้นะฮะซึ่งคือเวลาเพื่อนโดนตีอะปกติคือบางทีเพื่อนเราโดนตีที one shot เราตายได้นะแต่แบบน้องคือแบบน้องรับให้ไงแบบเพื่อนเราไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องยังมีแบบการที่สามารถล้างก็ได้แถมไม่กินแต้มแล้วก็น้องยังมี heal ด้วยนะครับโอ้ my god อรรถประโยชน์น้องคือเป็นตัว support ที่ครบมากแถม damage ของน้องอ่ะเข้าจริงอ่ะถ้าใครปั้นน้องแบบเล่นแบบประมาณ E 1 E 2ขึ้นไปอ่ะคือน้องมี damage เลยนะแล้วก็น้องยัง buff อัตราขี้ให้เพื่อนได้ด้วยคือแบบอรรถประโยชน์น้องแบบเยอะมากๆอ่ะแล้วก็มีการเพิ่ม max ให้เพื่อนด้วยอีกนะ แหม่มันดีขนาดนี้อะแบบไม่สุ่มก็คือไม่รู้ตัวละครไงอะแบบผมยกให้อันดับหนึ่งไปเลยอะตัวละคร Fuxaun อะ ก็หมดแล้วนะฮะสำหรับตัวละครที่ผมจัด tier ให้เป็นตัวละครที่น่าสุ่มประจำ patch 1.0 ถึง 1.6 ที่ผมยกมาให้แล้วครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าบางทีอาจจะขัดใจนิดนึงนะฮะซึ่งว่ากันตามตรงคือส่วนหนึ่งก็อวยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมจัดว่าผมก็เล่นไม่ได้ครบทุกตัวขนาดนั้น จริงๆก็ ID จริงๆอ่ะผมก็เล่นทุกตัวแหละแต่ว่าแบบ ID หลักผมอะที่ผมเล่นเป็นประจำอะคือผมมีตัวไม่ครบอะเนาะมันก็เลยแบบอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนไปบ้างก็สามารถแก้ไขได้นะฮะ ก็ว่าตามตรงคือแหมปีนี้ก็เป็นปีที่พาไปวัดเหมือนกันนะฮะ ซึ่งไม่คิดว่าเกมเนี้ยก็แบบโอ้โหได้แบบรางวัลเลยแบบเยอะแยะแบบมากมายแล้ว ซึ่งแบบกราบงามๆครับเกมค่ายหมีโฮโยนะฮะ Honkai Star Rail ช่วยเอาตัวละคร Honkai 3ในอนาคตมาแบบใน Star Rail ได้ไหมฮะ มันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยเพราะแบบแฟนคลับป่าเวลแล้วก็อีกหลายๆตัวใน Honkai 3ผมรออยู่นะฮะแหมถ้ามาได้มันจะดีมากๆเลยฮะ ก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็ คงต้องลาไปก่อนนะฮะค่อยเจอกันปีหน้าฮะ สวัสดีครับ